เช้าวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกจากที่พักเวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เดินมาบริเวณที่ตั้งด่านชายแดนลาวจีน ซึ่งเป็นอาคารสีเหลืองทอง มีโดมสูงๆ และตั้งอยู่ใกล้กับสถานีขนส่งของเมืองบ่อเต็น เช้านี้เราซื้ออาหารกล่องใกล้กับด่านพรมแดนเป็นอาหารเช้า เพราะจะต้องมาซื้อตั๋วโดยสารในเวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น เพื่อเดินทางออกจากบ่อเต็นไปยังห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว รถโดยสารก็จะเป็นรถตู้ เราจ่ายค่าโดยสารจากบ่อเต็นไปยังห้วยทราย คนละ สามแสนหกหมื่น กีบ รถโดยสารไม่มีกำหนดเวลาออกที่แน่นอน หากผู้โดยสารครบเต็มจำนวน สิบสาม คน ก็จะออกเดินทางทันที เราจึงไม่สามารถจะหาอาหารเช้าได้ในตัวเมือง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที รถโดยสารก็เคลื่อนออกจากสถานีขนส่งเมืองบ่อเต็น ผู้โดยสารจะมีคนไทยสองคน คนลาวสองคน และคนจีนอีกจำนวนสิบคน ครบจำนวน สิบสาม คนแล้วครับ ก็ออกเดินทางได้ทันที บายบาย เมืองบ่อเต็น ถนนที่ออกจากเมืองบ่อเต็น เป็นถนนคอนกรีต ขนาด หก ช่องจราจร ยาวมาจนกระทั่งถึงสถานีรถไฟบ่อเต็น ตอนนี้ถนนโล่งมากครับ เมื่อผ่านสถานีรถไฟมาแล้ว การจราจรจะมีเพียงสองช่องทางเท่านั้น และเต็มไปด้วยฝุ่น จะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งสวนทางมาตลอดเวลา เส้นทางที่เราออกจากเมืองบ่อเต็น ก็คือเส้นทางหมายเลข เอ เอช สาม จะผ่านเมืองสำคัญได้แก่เมืองหลวงน้ำทา และเมืองภูคา เป็นถนนลาดยางสองช่องจราจร จากเมืองบ่อเต็นมาจนถึงเมืองหลวงน้ำทา สภาพถนนค่อนข้างจะขรุขระอยู่ตลอดเส้นทาง จากหลวงน้ำทาจนมาถึงเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว ถนนค่อนข้างจะราบเรียบ สามารถทำเวลาได้พอสมควร เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น รถโดยสารก็แวะพักระหว่างทางให้ผู้โดยสารรับทานอาหารกลางวัน นักเดินทางอย่างเราอะไรที่พอกินได้ก็กินไปครับ เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น รถโดยสารก็นำเรามาถึงสถานีขนส่งห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว เราต้องนั่งรถต่อมายังด่านชายแดน ค่าโดยสารคนละ หนึ่งแสน กีบ จ่ายค่าผ่านแดนอีกคนละ สองหมื่น กีบ นั่งรถโดยสารข้ามมายังฝั่งประเทศไทย คนละ ยี่สิบห้า บาท ใช้เวลา ห้า นาที เรามาถึงด่านเชียงของเรียบร้อยแล้วครับ